สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะในหน่วยหนูน้อยปลอดภัยห่างไกลโควิด
ค่ะ ไป
สิบเก้า นะคะอ่าวันนี้ครูออนมีอะไรมาท้าเด็กๆด้วยค่ะ
นะคะ อะไรเอ่ย เป็นหวัดทีไรหายใจไม่ออก คุณแม่เคยบอกให้สั่งออกมา
อะไรคะเด็กๆตอบสิ
อะไรคะ
พอเป็นหวัดแล้วหายใจไม่ออกเลยคุณแม่บอกว่าให้สั่งออกมาสั่งออกมาอย่าเก็บไว้คืออะไรคะเด็กๆแอ
แม่
นอะไรคะ
น้
อ๋อมันคือน้ำมูกนะคะน้ำมูกมีเชื้อโรคไม่สะอาดนะคะเราต้องใช้ผ้าหรือทิชชู่เช็ดให้ให้หมดนะคะ ค่ะต่อไปนะคะมีคำหนึ่ง
ำค่ะ อะไรเอ่ย เป็นน้ำใสๆ พัดเชยทีไรกระเด็นออกมา
อะไรคะฮัดเชยแล้วก็เดินออกมาเราต้องเราไม่ได้ปิดปากอะไรคะ
อะไรคะ
เด็กรู้ไหมคะแอนแอน น้ำลายนะคะอันนี้เป็นน้ำลายเด็กน้อยก็ยังไม่ค่อยมีฟองเนาะไหลยืดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือน้ำลายก็เป็นเชื้อโรคนะคะเด็กจ๋าวันนี้ครูโสและครูออนนะคะจะสอนให้เด็กเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ใช่
สิบเก้า นะคะซึ่งตอนนี้นะคะโรคโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดในประเทศไทยอย่างมากเลยนะคะทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถมาโรงเรียนได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าการติดต่อของโรคเนี่ยคือจากการจามไอแล้วก็สัมผัสน้ำมูกน้ำลายนะคะเราจึงต้องใส่แมสนะคะหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราตัวร้อนเจ็บคอ มีไข้แล้วก็รู้สึกว่ากินอะไรแล้วไม่รับรสใช่ไหมคะครูออนก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะเพื่อจะตรวจดูว่าเราติดเชื้อโควิดหรือเปล่านะคะแล้วที่สำคัญเลย
ใช่ค่ะ ไปหาคุณหมอ
อย่าออกไปไหนสมควรจะต้องอยู่บ้านนะคะหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อจะให้การแพร่ระบาดเนี่ย
อยู่บ้าน ลดลง
ลดน้อยลงนะคะเด็กคุณครูมีภาพมาฝากนะคะจะเห็นได้ว่าเด็กๆตอนนี้ทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะออกไปไหนหรือว่าอยู่ที่บ้านนะคะมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือแมสนะคะ แต่ครูโสจะให้เด็กลองดูภาพนี้ เมื่อคนที่มีติดโควิด สิบเก้า และเป็นอาการหนักๆนะคะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครูออนเนาะเพราะว่าไม่สามารถ
เครื่องช่วยหายใจ ใช่ค่ะ หายใจเองได้
หายใจได้เองหายใจติดขัดแล้วก็เหนื่อยมากนะคะก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะคุณหมอและพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยที่ติดโควิดนะคะก็ต้องใส่ถุงมือใส่ชุดพี
มือ
พี อี แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยใส่แฟตชิลใส่แมสอย่างนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยมันลำบากมากเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ย ถ้าบางคนเนี่ยรักษาไม่หายเนี่ยก็อันตรายถึงชีวิตได้เพราะฉะนั้นเด็กๆเราต้องช่วยกันป้องกันโรคโควิด
ใช่
สิบเก้า นะคะอย่าออกไปไหนแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะ
บ่อย
บ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ